สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจด confirm เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มา confirm กันนะครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็นสามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียว ดังนั้นดูคลิปเดียวรู้เรื่องนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคู่ที่ผมเลือกมาครับเอาเตะเร็วเลยครับไปที่เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีอาร์เบไลป์ซิกอันดับเก้าจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เมเนียบีเลเฟลทีมรองบ๊วยครับไลป์ซิกมีอยู่ยี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเอาส์บวกมา หนึ่งหนึ่ง นะครับสภาพทีมขาดสองตัวรุกอย่างดานิโอโมกับยูซุฟโพเซนที่ยังเจ็บดังนั้นตัวหลักในคืนวันนี้ตรงกลางจะเป็นเควินแคมเพลนะครับแนวรุกมีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับโดมินิกโซบอสไลข้างหน้าเป็นอันเดรซินวานะครับฝั่งของบีเลเฟลมีสิบสามแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะน้องใหม่โบคุ้มมา สองศูนย์ ครับคู่น่าจะเป็นฟาเบียนโคลสเล่นกับไบอันลาเม่นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันไลป์ซิกชนะไปกลับแต่ก็เป็นการชนะเบียดๆนะครับคือผมดูแล้วเนี่ยไลป์ซิกฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าเกมในบ้านยังเป็นจุดขายครับก่อนหน้านี้เอาชนะดอร์ทมุนด์แล้วก็ถล่มกลัดบักมานะครับดังนั้นดูแล้วเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ไม่ชนะเกมนี้สวยๆไม่รู้จะชนะเกมไหนแล้วครับดังนั้นคืนวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเจด confirm ครับเจด confirm ครับวันนี้ confirm ไปที่ไลป์ซิกในบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้นะครับในทีเด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมครับเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำและพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยนะครับวันนี้พาไปดูที่ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับสองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายครับชิงดำกันเลยใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะหนึ่งทุ่มครึ่ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดเนาะทัพช้างศึกทีมชาติไทยพบกับเจ้าภาพสิงคโปร์ใครชนะเป็นแชมป์กลุ่มนะไทยเนี่ยชนะมาสามเกมรวดก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันกับสิงคโปร์เลยฟอร์มเดียวกันเลยแต่ว่า head to head ห้าเกมล่าสุดที่เจอกันไทยเราชนะสิงคโปร์ได้ทั้งห้านัดและสิงคโปร์ยิงเราได้แค่ประตูเดียวจากห้านัดที่เขาแพ้ด้วยนะถือว่าฟอร์มต่างกันเยอะเหมือนกันในการดวลกันโดยตรงนะครับทีมชาติไทยวันนี้น่าจะหมุนตัวผู้เล่นเหมือนกัน แต่ตัวหลักน่าจะอยู่ครบนะมาเนลทอมเบียสารัตอยู่เย็นชนาธิปสงกระสินธีรศิลป์แดงดาพวกนี้น่าจะเป็นตัวหลักที่เหลือก็จะปรับสับเปลี่ยนตัวสำรองลงเนาะส่วนสิงคโปร์นะครับประตูเป็นฮัสซันซันนี่นะแนวรับอิรฟานฟานดี้ตรงกลางเป็นฮาริสฮารุนและกองหน้าอิกซานฟานดี้เนาะคู่นี้ไทยบังคับชนะเจ้าภาพกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอร้องไห้กันระงมซึ่งนำดูแล้วไทยเราดูดีกว่าในทุกมิติมีอย่างเดียวที่เป็นรองนั่นคือเล่นที่บ้านเขาแค่นั้นเองดูแล้วแนวลึกผู้เล่นความสามารถเฉพาะตัวการแก้เกมแท็กติกต่างๆดีกว่าเจ้าภาพวันนี้หนึ่งประตูน่าจะพอไปไหวทีเด็ดเจ๊ดำมองไปที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางการติดตามเลยชื่อเดียวกันหมดเลยนะกูรูยูไนเต็ดนะครับกับพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดพรุ่งนี้มาใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมกับต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันครับโดยนี้หนึ่งคู่เนี่ยเลือกมาจากในกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลีนะครับในเวลาสามทุ่มตรงเราจะไปดูอตาลันต้าครับทีมอันดับสามนี่จะเปิดบ้านเจอกับทางโรม่าทีมอันดับหกนะครับเดี๋ยวคนที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับอตาลันต้าเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเวโรนามาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางโรม่าเนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดชนะเหมือนกันนะครับชนะสเปเซียมาสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับอตาลันต้าในแนวรับจะมีทางราฟาเอลโตรอยครับตรงกลางเรโมฟอยเลอร์หน้าเป้าจะเป็นทางดูวันซาบาต้านะครับส่วนทางโรม่าข้างหลังจะมีทางคริสมอลลิงครับตรงกลางมาติอัสวินยาครับหน้าเป้าจะเป็นทางแทมมี่อับราฮัมครับก็ต้องบอกว่าอตาลันต้าก็อยู่ในช่วงร้อนแรงสุดขีดนะครับในลีกเนี่ยชนะมาหกเกมติดๆแล้วนะฮะส่วนทางโรม่าเนี่ยภาพรวมไม่ได้แย่ครับแต่จุดสลบของพวกเขาอยู่ที่เกมเยือนที่ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับแล้วถ้ามองไปที่อตาลันต้าเนี่ยช่วงนี้การเข้าทำหลากหลายมากยากที่จะต้านทานนะครับโดยโรม่าเนี่ยเขาเป็นทีมที่แนวรับค่อนข้างจะเสียประตูค่อนข้างจะง่ายเพราะฉะนั้นดูภาพรวมต่างๆนานาแล้วอตาลันต้าเล่นในบ้านด้วยนะครับการเข้าทำหลากหลายโรม่าเกมรับไม่ดีน่าจะพอจะบอกได้คร่าวๆว่าวันนี้อตาลันต้าน่าจะดีพอจะเปิดบ้านเอาชนะโรม่าได้สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรดีๆก็เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดรับรองว่ามีพวกเราสามประสานคอยให้ข้อมูลดีๆกับคุณทุกวันแน่นอนนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ